ห้า ลำดับราศีที่ปังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ราศีไหนจะปัง ราศีไหนจะเฮงในเรื่องของการเงิน เรามาฟังกันเลยค่ะ สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซึ่งก็คือดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุด ทำให้คนที่มีลัคนาราศีต่างๆ ที่สัมพันธ์กับดาวศุกร์ได้ผลประโยชน์ ได้อานิสงส์จากการที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ลัคนาที่ปังลำดับที่ห้า ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุนค่ะ คนที่มีลัคนาราศีมิถุน ดาวเจ้าเรือนโชคลาภก็คือดาวอังคารทับลัคนา แล้วนอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวเรื่องการเงินได้ตำแหน่งมหาอุดในเรือนของการงาน เพราะฉะนั้นคนที่ลัคนาอยู่ราศีมิถุน จะมีดวง มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินแล้วการงานค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระ ไม่ว่าจะเป็นงานฟรีแลนซ์ ตัวแทน นายหน้า งานค้าขายกลุ่มอาชีพเหล่านี้นะคะ จะค่อนข้างโดดเด่น ยิ่งคุณทำงานเยอะ หาลูกค้าเยอะ รายได้ หรือผลตอบแทนก็จะเยอะตามค่ะ ส่วนคนที่ทำงานประจำ จะมีเกณฑ์ที่จะมีการโรเตทงาน เปลี่ยนแปลงงาน หรือว่าได้ไปศึกษางานในตำแหน่งงานใหม่ๆ ซึ่งอาจารย์ถือว่านี่เป็นประโยชน์นะคะ ลำดับที่สี่ ได้แก่ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกรค่ะ คนที่มีลัคนาราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดแล้วยังเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ ซึ่งส่งผลโดยตรงในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นคนราศีมังกรเดือนนี้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอิสระมักจะมีโชค มักจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงาน ถ้าเราดีลงานเยอะๆ ติดต่อลูกค้าเยอะๆ โอกาสได้งานและได้เงินมีแน่นอนค่ะสำหรับคนที่ทำงานประจำในช่วงนี้คุณจะแก้ไขปัญหา คุณจะจัดการงานได้ง่ายดายขึ้น อุปสรรคต่างๆจะคลี่คลาย แล้วงานที่ทำผลงานจะโดดเด่นมากขึ้นค่ะ และในช่วงนี้นะคะ คนลัคนามังกรยังมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทาง ต้องติดต่อประสานงาน จะไม่ได้หยุดนิ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราทำตัวให้แอคทีฟ ทำตัวให้กระฉับกระเฉง มันจะมีผลช่วยในเรื่องของการงานได้ดีขึ้นค่ะ ก่อนที่จะมาฟังลัคนาราศีต่อไปนะคะ อาจารย์ขอแนะนำแพ็กเกจในการเสริมและตรวจดวงชะตาสำหรับการวางแผนดำเนินชีวิตตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในแพ็กเกจนี้นะคะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา มีวอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศเสริมดวง มีการทำบุญแก้ดาวกาลีจรของดวงประจำปี และมีการทำบุญรับดาวเสวยอายุ ซึ่งเป็นเทวดาที่คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตาเราอยู่ ทั้งหมดนี้รวมเข้าไว้ในแพ็กเกจเดียวกันแล้วนะคะ ถ้าสนใจทักมาตามรายละเอียดนี้ได้เลยค่ะ ต่อมาลำดับที่สามนะคะ ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกุมค่ะ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีกุม ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดและตกในช่องการเงินของคนลัคนาราศีกุม แต่ว่าอาจารย์ให้เป็นอันดับที่สาม เพราะว่าคนลัคนากุมเนี่ยยังมีดาวเสาร์ทับลัคนาอยู่ ซึ่งหมายความว่าคนที่ลัคนากุมยังมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ มีปัญหาที่จะต้องจัดการสะสาง แต่ในเดือนนี้นะคะ ดาวศุกร์ตกตำแหน่งการเงินและเป็นมหาอุด ซึ่งคนลัคนากุมก็จะแก้ไขปัญหา จะบริหารจัดการการเงินได้คล่องกว่าเดิม คล่องกว่าเดือนที่แล้วค่ะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ค่ะ อย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายที่ดี แล้วก็การเงินการจัดการดีขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ ลัคนาราศีที่ปังลำดับที่สอง ได้แก่คนที่มีลัคนาอยู่ราศีพฤษภค่ะ ดาวประจำตัวของคนลัคนาพฤษภก็คือดาวศุกร์ และดาวศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ยังได้ตำแหน่งมหาอุดและมาตกที่ช่องลาภะลาภผลของคนลัคนาพฤษภ เพราะฉะนั้นคนที่ลัคนาพฤษภจะได้โชคลาภเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง มากน้อยขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะคะ และขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนค่ะสำหรับท่านที่ไม่ได้มีโชคลาภเรื่องเงินทองประเภทลาภลอย ท่านก็จะมีโชคลาภในด้านของการงาน หรือสิ่งต่างๆที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงค่ะ เช่น คนที่ทำงานด้านขายของงานฟรีแลนซ์หรือว่างานตัวแทน อาจจะมียอดที่สูงขึ้น รายได้เข้ามามากขึ้นค่ะ อันนี้อาจารย์ถือว่าเป็นโชคดีในเรื่องของการมีโชคลาภลาภผล และโชคลาภที่ได้จากการหาเงินทองด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะคะ สำหรับลัคนาราศีที่ปังลำดับที่หนึ่งในเดือนนี้ ได้แก่ คนที่มีลัคนาอยู่ราศีมีนค่ะ คนที่มีลัคนาราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ มีดาวศุกร์ซึ่งมีตำแหน่งมหาอุด และเป็นดาวเรื่องของการเงินทับลัคนา ซึ่งคนลัคนาราศีมีนจะเกี่ยวข้องกับการเงินโดยตรง นอกจากนี้นะคะ ยังมีดาวพระราหูทับลัคนา ซึ่งดาวพระราหูก็คือเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นคนลัคนามีนได้ดาวสองดวงที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินทับลัคนา เดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณโชคดีกว่าใครๆ อาจารย์อยากให้ทุกท่านนะคะ วางแผนการทำงานดีๆ แล้วก็รีบทำงาน มีจังหวะมีโอกาสพุ่งตรงเข้าไปเลยค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสนั้นผ่านไป แล้วโอกาสก็จะเป็นแค่ช่วงสั้นๆด้วยด้วยการที่มีดาวเกี่ยวกับการเงิน สองดวง กลุ่มลัคนา แล้วดาวดวงหนึ่งได้ตำแหน่งมหาอุด อาจารย์ถึงให้ลัคนาราศีมีน ปังลำดับที่หนึ่งในเรื่องของการเงินในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ สำหรับคนที่มีลัคนาอยู่ในราศีที่สัมพันธ์กับดาวศุกร์ อาจารย์ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนท่านอื่นที่ลัคนาไม่ได้สัมพันธ์กับดาวศุกร์ ไม่ต้องกังวลหรือว่าน้อยใจไปนะคะ เพราะว่าดวงดาวต่างๆ เขาขยับตลอดเวลา อาจารย์จะมาอัปเดตเรื่องราวดวงชะตาต่างๆ ให้ฟังทุกเดือนค่ะสำหรับใครอยู่ลัคนาราศีไหน คอมเมนต์มาบอกอาจารย์หน่อยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง